อืม เฮ้ย วันนี้ช่วงอะไรนะ กินข้าวกับลูกพี่ เมื่อกี้บอกเรียกมาถ่ายกล้องแม่งใส่แว่นดำโอ้โหแล้วข้างหลังนี่มืดตึ๊บขนาดนี้ใส่แว่นดำไอ้บาเอ้ย จะแอคไปถึงไหน ก็วันนี้เอา เอาน้องๆทำปลาสดมาครับเขาอยู่ทีมทำของสด จะทำเองต้องกินเองครับลองชิมก่อนไอ้ที่ฝีมือตัวเองทำเนี่ยมันเป็นยังไง นะ มาเสร็จก็ นั่งเลงกันใหญ่ระแวงฮะ กลัวว่าจะทำอะไรผิดพลาดไงมีชนักปักหลังอยู่หรือเปล่าระแวงเรียกไปกินข้าวครับเรียกไปกินข้าวช่วงกินข้าวกับลูกพี่อ่ะ ลุยเลยเดี๋ยวจะถ่ายหน่อย จกดิจกเอาลุยนัด นี่ตักเลยมึงกินเต็มที่ จะถ่ายก่อนว่าหน้าตาเวลาได้กินของตัวเองทำเนี่ยมันน่าอร่อยขนาดไหน เอาแล้วเราทำอะไรด้วยกับเขาเนี่ย
มาชิมค่ะ
ออกมาชิมนะ
ใช่ค่ะปลาเก๋าเพิ่งเข้าใหม่ค่ะก็เลยแบบมาชิม
โอ้ เป็นระดับผู้จัดการมันก็ต้องนะ
ชิมก่อน
เออโอเคเอาลุยสิ
เนื้อแน่นมากครับผม
เอาแน่นอนอ่ะ very good ไหม very good very good
Very good ครับ
นี่ นี่เราก็นะทุกเฟรมทุกงานแหละเป็นผู้จัดการแล้วต้องสแกนคุณภาพใช่ไหม โอ้โหตัวแม็กเต็มกล้องเลยอ่ะ
คืออันนี้ชิมบ่อยค่ะ
อ๋อโอเคไม่เป็นไรก็เราก็ถือเป็นการเทสคุณภาพไปด้วย ผัดผักไอ้ผัดไอ้นี่ไหลบัว ผัดไหลบัวกุ้งอืม ในส่วนอินดี้เขาใช้กุ้งแชบ๊วยเราใช้กุ้งกุลา ผัดไหลบัวเอา ลุยเลย มึงอย่าเขินดิกินอะไรกินเลย กล้องมันจะรันไปเรื่อยๆมึงกินไปเหอะกินไปธรรมชาติอะไม่ต้องเกรง ไอ้ไอ้พวกนี้มันไม่ค่อยเคยกล้องไม่ค่อยเคยกล้อง ช่วยหน่อย เราเห็นหน้าตอนไม่เอาแต่พอจับจ่าช่วยหน่อยหันฟับ ไหนเมื่อกี้บอกไม่เอา จริงเหรอ กินข้าวลูกพี่เป็นไงบ้างนอกจากเกรงแล้วเนี่ย แบบอื่นมีไหมเป็นไงแฟน very good very good นะ
อร่อยครับผม
อ่ะ อร่อยป่ะ ตอบให้มันเต็มใจเดียวโอ้ยอร่อยไหม
อร่อยครับผมอร่อยมากเลย อย่าลืมอุดหนุนนะครับ
เออต้องแบบนั้น